อันนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยที่เป็ดอีเหลืองบอกอะที่เป็ดอีเหลืองว่าว่าเออ เนี่ยช่วงนี้มันแต่งตัวสวยนะ ไม่ปฏิเสธมันมันมันคือความจริงอะมันหลักฐานมัน หลักฐานมันชัดเจนอืมหลักฐานมันชัดเจนไม่ต้องไปฉีดโบทงโบท็อกอะไรอะ ก็อยู่ได้ก็อยู่ได้อยู่หน้าปัจจุบัน หน้าปัจจุบันแก่ตามแก่ตามกาลเวลาแล้วกันเพราะว่าเนี่ยก็สี่สิบแล้ว เนี่ยก็สี่สิบแล้วถ้ามันจะแก่อะไรจะหย่อนยานมันก็มีบ้าง พอสี่สิบแล้วไม่ต้องไปฉีดโบท็อกเพราะว่า เราทำงานตากแดดเนาะ อืมเราทำงานตากแดด ถ้า เป็ดอีเหลืองเห็นว่าโอ้เราสวยเนี่ยก็อืมก็ดีขอบคุณขอบคุณ แต่ที่ที่งง ที่งงคือยังไม่รู้ตัวเอง ด้วยที่ ยังไม่รู้ตัวเองว่าไปแอบชอบช่างตอนไหนอ่ะ ก็งงก็เลยเออ มันต้องคลั่งไคล้ยังไงอ่ะ เป็ดอีเหลืองมันต้องคลั่งไคล้ยังไงหรือว่า หรือว่าต้องดีใจไหมอ่ะตอนนี้ช่วงนี้ เมียช่างเขาป่วยนะ น้าต่ายต้องดีใจดีใจไหม อืม เพราะว่าต้องถามเป็ดอีเหลืองนะเพราะว่าเป็ดอีเหลืองมันรู้ว่าน้าต่ายเนี่ยชอบ หรือไม่ชอบ ช่างนะ ก็ต้องถามว่า ดีใจเราควรดีใจไหมว่าถ้าเกิดช่วงนี้เมียเมียช่างมันป่วย เป็นไข้แล้วมันตายอ่ะเราต้องดีใจไหม อืม มันบอกว่า เผื่อเผื่อไปเจอช่าง แล้วมันต้องแต่งตัวสวยรอ เออแล้วเนี่ยมันต้องดีใจไหมวะที่เมียมันป่วยอ่ะเดี๋ยวเมียมันตายทำไงอ่ะ เราต้องดีใจสิเนอะเออมันก็ต้องดีใจแหละเพราะเป็ดอีเหลืองแนะนำแล้วว่าเราต้องดีใจเพราะเราชอบเราแอบชอบนี่เราต้องดีใจอยู่แล้ว ตายแล้ว ต้องทำยังไงตอนเย็นมันจะนอนหลับไหมเนี่ย วันนี้จะนอนหลับไหมอ่ะ ไม่ใช่คิดเลยว่าเฮ้ยมันป่วยใกล้ตายยังเออ มันฟื้นหรือยังมันมันจะตายจริงไหมหรือมันจะตายหรอกต้องคิดแบบนี้เหรอต้องเอาไป ต้องเอาแบบต้องไปคิดตลอดว่าเฮ้ย มันใกล้ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นของกูแล้วแบบนี้เหรอ มันโอ้ตอนเย็นนี่คิดหนักเลยเนี่ยเนี่ย แต่อาจจะไม่ได้หลับได้นอนหรอกเพราะว่าต้องได้ไปกรีดยางตายแล้วมันจะคิดได้ยังไงทีเนี้ยมันจะไป ฝันได้ยังไงมันจะไปเพ้อฝันได้ยังไงเนาะไม่ได้ ไม่ได้หลับได้นอนน่ะ ช่วงนี้ยิ่งไปกรีดยางอยู่ด้วย อืมต้องคิดแล้ว ว่าจะเอา ช่วงนี้ต้องเพ้อเจ้อเยอะๆเนอะต้องเพ้อเจ้อเยอะๆก็ได้ยินได้ยินเป็ดอีเหลืองบอกว่า โดนไอ้ไหลหลอกเหรอ โดนไอ้ไหลสับขาหลอกให้ไปตามมันทำไม อย่าไปตามมันสิ มันจะโพสอะไรมันก็เรื่องของมันมันจะโพสวันที่เท่าไหร่มันจะโพสอะไร ต้องไปตามมันขนาดนั้นเลยเหรอ หึ จริงไหมต้องไปตามมันขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะเอาเงินใครเลี้ยงหรือว่าใครเลี้ยง โหเสือกนะเนี่ยเสือกแรงอ่ะเสือกแรงอยากจะหาเรื่องเขา อยากจะหาเรื่องเขาแต่หาข้อมูลไม่แน่นไม่มีใครส่งข้อมูลให้ดิ ไม่มีใครส่งข้อมูลให้ว่า วันไหนที่ไอ้ไหลไป หาทนายไปปรึกษาทนายไม่มีใครส่งข้อมูลให้เลย จริงไหมเป็ดอีเหลืองก็เลย ก็เลยมโนขึ้นมาว่า ไอ้ไหลเอาเงินจากในซองของป้าให้แม่ไปเลี้ยงข้าวทนาย ตายแล้วเสียชื่อหมด เสียชื่อ เป็ดอีเหลืองหมดผู้รอบรู้ผู้รอบรู้ อันนี้อันนี้ขอแนะนำนะเป็ดอีเหลืองถ้าไม่รู้อะไรแนะนำให้ไปถามช่องเอ่อ ช่องช่องอีใหม่นะช่องใหม่ชาละวันนะอันนี้โปรโมทช่องให้เลยถ้าเป็ดอีเหลืองอยากได้ข้อมูลไปเอาตรงนั้นนะ ไปเอาตรงนั้น หรือว่า เวลาเป็ดอีเหลืองแบบเซ็งๆ อืมตัดคลิปใครเขาก็เอามาตอกหน้าตัดคลิปใครเขาก็เอามาตอกหน้า ก็เข้าไปก็เห็นคลิปหนึ่งของใหม่ชาละวันนะ เข้าไปดูนะว่ามันมีคลิปหนึ่งอ่ะที่ชื่อ พักชมสิ่งที่น่าสมเพชอ่ะเข้าไปดูหน่อยจะได้อารมณ์ดี อืมจะได้อารมณ์ดี